วีนาไม่ใช่เพียงแค่หญิงสาวที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ แต่คือผู้หญิงที่เคยล้ม เคยถูกตั้งคำถาม เคยถูกบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่วีนาเลือกที่จะลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง ด้วยรอยยิ้มและศรัทธาใน
ก่อนอื่นเลยนะคะวีนาอยากจะบอกผู้หญิงทุกคนที่กำลังเจอกับสถานการณ์นี้อยู่ว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียวค่ะ และไม่มีใครสมควรที่จะได้รับการลดคุณค่าจากการกระทำเหล่านั้น วีนาอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเอง การเงียบมันไม่ได้หมายความว่าเรายอมจำนน และการที่เราขอความช่วยเหลือมันไม่ได้แสดงว่าเราอ่อนแอ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ลุกขึ้นมายืนเพื่อตัวเอง ใช้เสียงของตัวเอง ปกป้องตัวเองกันเถอะค่ะ และสร้างบรรทัดฐานให้สังคมใหม่ ที่จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนไหนอีก เพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง คุณคือพลัง คุณคือความหวัง และคุณสามารถเปลี่ยนสังคมและโลกนี้ได้ค่ะ
นี่คือ และเจ้าของตำแหน่งครับ Miss Universe สระบุรีในค่ำคืนนี้ได้แก่ MU SBR 20 ครับวีนาปวีนาเซ คือ Miss Universe สระบุรี 2025 ครับ นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe สระบุรีครับ ได้แก่ MU SBR 03 เกตเกตว